มาเด้อจ้าสบายดีอีกแล้วรอบนะจ้า
ตัดเอานี่เขาจะไม่ได้ขูด เฮ้ยตัดเอาจังไม่ได้ขูดเนาะ
เออตัดเอาโลดตัด
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า สวัสดีนะคะ เห็ดบานจุดโคนเห็ดบานนะคะ
นี่ยังจะกินแซ่บน้อยแล้วกับแซ่บ
อืม เอออันเนี้ยอีบานนี้ว้าย
เป็นมันหนุ่มเนาะ งามได้ นอแตดนอเปยเว้ยนอยี่นอแตด
อืม นี่จ้านี่จ้าอืม
สแมงสแมงกูนอนในน้ำตาไหลบ่มาเอาเนาะ
<laughs> อืม เออเนาะแสดงว่านางยังหาบ่เบิดแค่นี้นะ
โอ้ยนางกับสิตาดีทำได้เฮ้ย
นางกะพร้าวเออนางพร้าว
นางเผาตีนอยากไปดอนนั่นดอนนี่เฮ้ย
อืม
คือคิงคองนี่แน่เฮ้ย
อืม
นี่นี่คืองามกับงามเลย
อืม
เก็บ
ตัดเอาโลดเฮ้ยมันจะบ่ได้ขูด
เอา เอาเก็บเอาแต่นี่ไปหอดทางใหญ่กู
อืม
เออเอาหักเอารถไม่ต้องไปหาเอาขี้ดินอันนั้นสอเฮา
อืม เก็บจ้ามาเด้อพี่น้องมาเด้อมาเก็บนำกันเด้อไผบ่ทันเคยเก็บเห็ดปวกปีนี้ก็มาเด้อมาเด้อ
เฮาบ่ได้อยากกินขี้ดินดอก จ้า เออ
เห็นอยู่มาดู
ยันเก็บเอาไว้อยู่เดี๋ยวนี้นะเก็บแต่นี่ฮะสามโมงแรงจากบดดูบอ
อุ้ยกำลังจูบพี่น้องกำลังจูบมาเบิ่งข้างเพิ่นเด้อ เบิ่งข้างนี้ นี่เก็บ <laughs> อุ้ยหมักหอยกินหมดแล้ว
เอารูปเลย เก็บแต่นี่ฮะสามโมงแรงจากบดดูบอเห็นนี่
นี่จ้าอุ้ยข้างนี้ก็มีจ้าพี่น้องนี่ เนี่ย เห็นบ่ทุกคนเห็นบ่เห็นบ่
จะไปไก่ลายเฮ็ดนะมันบ่ใหญ่มากกินตับขี้ตามแพมเพิร์ดนี่
อืม
ยังซับ
ฮักเอาเด้อพี่น้องเพราะว่า
เอาเลยเอาเลย
มันจังอันนี้
หากินตามบอลแพมเพิร์ดแถวขี่แถวนี้อักลากเอิกเลิกทีนี้มันจะจุ่มดง
<laughs> จะว่าเท่าใด
เออ โอ้ยมาเบิ่งเนี่ยเฮ้ยมันเป็นตอกแค่มันกระดุกกระดุมอยู่นี่เฮ้ย
อุ้ย นี่ทางภูก็มีบ่
โอ้ยมันเป็นตอกอยู่โอ้
ทางพี่ก็มีจ้า
ยมันเขาจะตามมันสิเน่าอะไรนี่
อะไรบ่เอามาทางพี่ก่อนพี่น้องสามารถเก็บทางเจตุ๋ยก่อน มามาโอ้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 
ใบใบตองไรแล้วมันเน่าไปแล้วนี่
เออไปตองโป๊ก ไปตองโป๊กไปตองโป๊ก แหน่เก็บเบิดแล้ว
กันนะโอ้ย กันเฮาว่าวัน
อุ้ย
กันเฮาว่าวันนี้นี่เพิ่นบ่ได้เชื่อได้แม่ยานี่เพิ่นว่าเพิ่นขับไปบ่ได้เห็นกันตามเฮาว่าอันนั้นแต่นี่นี่
อืม จ้าพี่น้องจ้าเห็นบ่ทุกคนเห็นบ่
นี่เพิ่นบ่ตองหน้าแล้วเคยนี่เป็นสิแงกเนาะรถ
อืม
เอาอยู่เฮ้ย
เออ
มาเอาไปยัง
เออบ่เอาบ่ โอ้ยไปตองโปกแล้วมันอันนี้เนาะมันบ่ใหญ่
มันเน่ามันเกิดใบตองหน้าโพด
มันเน่า อืม มาพี่น้องมาเก็บข้างพี่บาทนี่ก็สิพามาเก็บ มานำมา
เก็บแต่นี่ฮะสามโมงแรงสิเบิดอยู่บ่เฮ็ดดีบ่
เออ โอ้ยขี้ขาดเก็บเด้เนาะอือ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  มาเด้อทุกคนมาเด้อมาเด้อลายตาเลยเด้อจ้าเนี่ย
อาร์ตอาร์ต
หือ
บอลพื้นเก็บเอาแล้วแล้วนี่เฮ้ยนี่คุณเฮ็ดนะคุณ
เออบอนเพิ่นเก็บยังว่าบอนเพิ่นเก็บ
คุณเอาคุณเมาเต้นไปทางอื่นคุณคุณลาดซ่าเฮ้ยคุณซาลาด
อืม
เออเพื่อนเพิ่นเอาแล้วเพิ่นเอาบ่เพิ่นเพิ่นซาลาด
อืม นี่จ้ามาเด้อมาเด้อนี่พี่พี่พี่เจตุ้ยมาพี่
เพิ่นซาลาดเฮ้ย
โอ้ยโอ้ย
เพิ่นจะว่าจะเกี่ยวไปเอาไปทางไหนอยู่เรื่อยๆเพิ่นซาลาด
ยุงกินแก้มโอ้ยยุง ป้าได้ก็มีแต่ยุง มาเก็บเอา
มาเด้อเห็ดแพมเพิร์ดเด้อมันจังแสบมันตุยมันพี่มันงามเด้ออย่าไปไก่เขาบ่ขี่ใส่มันบ่ออก มาตามบอลส่งน้อยเขาปกนี่มายึ่งเอามาเด้อ
อืม
ตามบอลส่งน้อยเขานี่จะไม่ได้ไปตักกินเฮ้ยดอกก็งาม
อืม อาจจะหาเคลียร์
ไปมองบ่มีส่งน้อยนะมันจะสุไปดอกมันก็ได้ มาเอาตามส่งสแลกถ้าได้ยึ่งขึ้นเอาโลด
อืม
เฮ็ดกะมันมักดมส่งน้อย
เนาะ <laughs>
เนาะเธอ
เออ
คือหาเบิ่งคันคือ คนสั้นลาดเฮ้ยว่าคือมันกิ่วบักซอนคนสั้นลาดแต่คนบ่เอาบ่เบิด ว่าคือบักซอนว่า
มาจ้าพอได้เก็บอยู่พี่น้องเอ้ย
หน้าผากเขาเนี่ยเขาเนี่ย
ในใสบ่มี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 
นี่คนเหยียบจนหักเฮ้ย
โอ้ยเพิ่นเหยียบจ้าเพิ่นเหยียบเพิ่นบ่เห็นเนาะพี่น้อง
คุณสลาด
เพิ่นฉลาด <laughs> ว่าแบบบ่ซอนนอนนาแล้วจ้ะทุกคนเนาะ สำหรับคนที่ถามหาแต่บ่าวซอนหน่อยบ่าวซอนเพิ่นยังบ่ทันได้มาเทื่อเด้อพี่น้องปัดเพิ่นมาพุ่นละจังเห็นเนาะอือ ว่าบาทหนึงบาทเดียวซะเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดน่ะก็มัน ใบตองปกเบิดแล้วมันอยากอันนี้แหละพี่น้องมันอยากเน่ามันอยากอันนั้นเบิด้แล้ว
นำ เห็นบ่
มาจ้าทุกคนยังอยู่เนี่ยฮะ ยังอยู่พี่น้องนี่
มาเอาเด้อเห็นตรงน้อยพวกอีต่ำนี้มันจนเน่า
โอ้ย อืม อืม ยังเคลียร์หาก็ยังเห็นลามอยู่ได้ ทุกคน
อืม จะเบิ่งเสื้อคอยในขาดเบิดหลังคอย
โอ้ย ในใส
ค่อยไปก้มเลยฮะ
บ่บ่ได้ขาด เอากูบ่ได้เฮ้ยชูโตกูบ่ได้
เข้าไปมองเจ้าของบริได้ดิ
เออ จ้าล่าสุดนะจ๊ะ <laughs> บ่ได้เฮ็ดจ้ะแต่ได้ขึ้นต้นไม้ก็มีแหงนะจ๊ะเออเนาะ ตั้งก็งามอลี อืม
เอามันเมื่อยเป็นบ้าบ่เคยได้กินเห็ดบ่
อืม โพดว่างามเนาะ <laughs>
มานอนค่ะหาผู้ใส่มาหาเห็ดแล้วก็จะขึ้นอย่างเห็ด
อืมเนาะ อืม
เอามันจังดึกมันจะดึงดีเนาะ
อืมเนาะ อาจ้า ได้บ่เฮ้ยได้ยังเฮ้ยเอ้ย เด้เนาะก็ได้อยู่หน่อยนึงเอาไปเอาได้ใส่
ใส่มาแล้วก็
เฮ็ดละงากเฮ็ดละโงก
ละโง่
ไหน
เอาได้ใส่
ไปแล้ว
เอาแต่เอาแต่หมองงามงาม
อืม
อยู่ห้องนกกดแม่เอาละแม่
ทูจ้า เอา บ่แม่นไม่ไข่บ่
ไปเหยียบไข่มัน
บ่ห้างมันเท่าแล้ว
อืมไปเฮ้ย
จ้า ไปเมื่อพี่น้อง
ไปเมื่อพี่น้องเอ้ยมันบ่ได้แล้วก็เมื่อจ้า
ได้อะไรแบบนี้แต่ว่าคนเต็มป่าอยู่
สิมาปลูกนะพี่น้อง
ตรงผู้ก็เห็นคนอยู่
อืม
อืม
จักกูได้หันได้บ่เจ๊บ่ได้รู้จักบ่มัน
ไม่ใช่ เจ้าคุณจอดมันตาตีโต๊ะห้องตายแล้วมาหา
อืม
โอ้ยโอ้พ่อเฮ็ดละโงกดอกเดียวก็โอ้ยอยู่คนเดียว
คอดไปแล้วกัน
ไปพี่น้องเมื่อเมื่อเมื่อ
ไปมึงอ่ะ
คือเนื้อไหน
เก่งเนาะ
ไปนะแม่เออ
สู่ชีวิตอีหลี
ได้ผัวไหมเฮ้ย
เออเบิ่งเด้อเฮ้ย
ต้นต้นชมพูน้อยๆบ่
คือคือซ้ำกันจ้ะ
ทำกันบ่
อืม โอ้ยเนาะอืมจุดจีนะจ๊ะ
บ่มาใส่จุจีขี้
<laughs> หลอกขี่คนหรือขี่งัวกับบลูนะจ๊ะแต่ท่ายไปนะจ๊ะ
นั่งกิ่งมันจะใส่
จ้าบ่ได้เฮ็ดกันมา
โอ้ยโนยสันมาใครห้ามเข้าผูกใครลำโป่งผู้
<laughs> บ่ได้เฮ็ดปวกก็ว่าอยู่เฮ็ดเพาะจ้า
โนยแซมใครห้ามโป่งโหดโพ
เบิ่งดูอันนี้มันแก่แล้ว
โอ้ยยังอ่อนคือกันนั่นเลยเฮ้ยกันมันเห็นกันขี้ไข่มันขึ้นข้อแล้วมันอ่อนเฮ้ยเอ้ย
แม่นสิบอก
เศรษฐพลลิ้นแล้วมันเน่าไปแล้วนี่
อืม
โนยสับไข่ห้ามโป่งผู้ผู้ผู้
ผู้
ผู้
หาเฮ็ดรอบนี้ก็คือว่าบ่มานพี่น้องโอ้ย
เฮ้ยเอ้ยมาเอาเห็ดพ่อเนี่ยบริอึดอย่างโนยทอคลายห้ำโป่งเขานะ
อ๋อ <laughs>
เห็ดแล้วโง่กินแล้วมันเจ็บท้องขี่เป็นน้ำเฮ้ย
อืม
กินแล้วขี่เป็นน้ำอยู่โปดโปดอยู่หมดคืน คอยมาเบิ้งนี่ก่อนนะเอาฟันก่อนสิเลาะไปอยู่
อืม
ไม่ใช่บ่คอยบอกจะเอาด้วยใครเอามือในสุดจุกเป็นคู่คลูดอยู่กับยีบมัน
นี่พี่น้องคอยนะบ่เห็นเจะตุ๋ยนะเห็นนี่มันเป็นคู่อยู่จากซีพี่น้อง
อืม
มันเป็นคู่อยู่จ้ะนี่นี่ เนี่ย เห็ดจ้ะ นี่คือเห็ดเพาะนะจ๊ะทุกคน
ผู้หน่วยใหญ่ก็แต่เหลือมเมาเมาอู้อ่อนก็อ่อน
อืม อ่อนบ่
อ่อน
หมดแล้วบ่
ลูบไปลูบมาโจกไปโจกมาตือกองขี้อาญาอยู่ทั้งพื้น
<laughs>
นี่มาลำปัญญาหน่อย
อืมเราก็มาหาเห็ดคือกัน
เขาขาวเมื่อแล้วนี่นี่เขาเอานี่ขี้ไข่แบบนี้นี่
อืม
มันเลืออันนี้ ขอใหญ่ตันเอ้ยเจ้าไปหางัวเจ้าบ่
เรามาหาเห็ดปวก
พ่อใหญ่ พ่อใหญ่ เอาพ่อใหญ่ดักปึ้งนี่ก็ห้องคนบ่ตอบเนาะ
<laughs> เราค้าห้องเพลงแล้วก็ได้คือ อืม พ่อใหญ่หมอลำมาแล้วทุกคนเอ้ยเราก็ไปหาเห็ดคือกันจ้า
พ่อใหญ่ปองอะไรนี่นะพ่อใหญ่พ่อใหญ่ปึ้ง
อืม ผู้ เสียงแล้วพี่น้องเอ้ย
ลองเอา แบบดอกจุ่มดีกว่ามันจะบ่แตกอะไรลองเอาดอกบาน
<laughs> ไปจ้าพี่น้อง
ที่เธอนี่
เอาในสายคือว่าคอยขี้อะไรได้อี
อืม
บ่แม่นอยู่ในกล่องพรเด้อทุกคน อันนี้คือบอนเขาจูดไม้ซื่อๆจูดสลาม
จุดสลามไม่เฮ็ดให้จ้า
อืม
มันอึดมันอยากกล่องพรก็กินแม่มันเบิดนี่
เห็ดเพาะจากทุกคน
นี่
อืม
นี่
เอา
เอาละแม่
โอ้ยแต่คนละคือบ่เห็นนี่นะเบิ่งพี่น้องนี่อืม
สุดปอล่ออยู่
สวดปลอยโอ้ยมันอันนี้แล้วนะมัน
มันเปื่อยแล้วพอตกลายพอไงเจ้าไปจมมนต์ไหนไปอยู่นั่นนะเน่าแล้ว
อืม ตกแล้ว มันเน่าแล้ว
นี่เฮ้ยขี้แบบว่า
อืม
ตอนขึ้นมาแบบว่ายังเริ่มเอออยู่
อันเนี้ยอยู่จ้ะพี่น้องจ๋านี่คือเห็ดเพาะนะจ๊ะทุกคน
นั่นห้องอะไรเฮ้ยห้องอะไรนะไม่เฮ้ย
มันมากินอีหยัง
กินเฮ็ด
หอยก็ได้จ้าเอาเอามาในใช้ถุงยางก็ได้
จะเสียอยู่ เมื่อคืนนี้ได้ละแต่เต็มเก็บเอาคอยพอเก็บกี่ข้างเก็บ
อืมอ่ะล่ะพี่น้องเอ้ยมาหดเงินเราจ้างไปที่เรียบร้อยที่เราไปหาคือบ่ได้เราจะได้อยู่น้อยหนึ่งอันนี้คือของเขาเอ่ยสีซื้อไว้เนาะเออเพิ่นซื้อส่วนตัวนี้คือเราไปหารอบสาวนะทุกคนเต็มกระซ้ำอัญญะจ้าอันนี้คือเราไปหาเก็บตอนเช้านะทุกคนเนี่ย
อย่าไปปิดแล้วเอ็ดโยมทุกแห่งแล้ว
กับตัวนี้เนาะตัวนี้ก็คือ
โยมทุกแห่งมาห้าวเลย
พอได้กินเนาะพี่น้องอืมตัวนี้เห็ดสมักปีคืออันนี้เห็ดไข่คือดอกใหญ่แหงดอกใหญ่ดอกใหญ่อหลีจ้านี่เห็ดระโงกเนาะส่วนเห็ดปวกก็คือกำลังเริ่มบานแล้วจ้าเพราะว่าเราไปหาตอนเช้าแล้วเราก็เลยกินข้าวแล้วแล้วเราก็เลยไปต่ออืม
เอาไปห้างนี้เป็นหนึ่งเนาะ
ก็ได้อยู่นิดหน่อยเนี่ยอันเนี้ยอยู่จ้าอืม
โอ้มันอะไร